ออกพรรษายืมไปเที่ยวเด้อ วัน
เที่ยวไสล่ะ
เชียงคานวันที่ 4 แห่ออกพรรษา
<laughs> มีเวลาไปบ่ล่ะฮึ
อันนี้เขาเจ้านอนอยู่นี่ตลอดตินี่นะ
บ่นอน นอนแต่กลางเว็น เขามาท่าพายหาปลาหั่นแหล้ว
โอ้ แต่ว่า โอ้ ปลูกปานว่าเฮือนแท้ว่าเนาะ
แม่น
ห้องไผห้องมันเลยนี่นะ
แม่น
น้ำมามันบ่ไปติบัดนี้
ผูก
อ๋อ
ก็ผูกเชือกไว้ว่าเนาะ ผูกเชือก เปลี่ยนก็ลอยขึ้นนำน้ำเนาะ พุ้นน่ะ เชือกผูกไว้ ผูกไว้
เอา โอ้ เบิ่งปลูก
กระดานน้ำ แล้วก็มาพกลกขึ้นที่เราสว่าคือน้าอึ้งลงคลิป
แม่นบ่ แม่นปลูกผักหรือว่าหญ้านะ อยู่พุ้นนะ อยู่เฮือนะ
หญ้าหว่าน หญ้าให้งัว
เอาหญ้าให้งัว
อันนี้หญ้าให้งัว อันนี้หญ้าหว่าน แล้วอันไหนเดะ อยู่เลียนั่นแม่นหยังนั่นนะ
โอ้ อันนั้นน้ำ หญ้าไหลน้ำมาเกิดอยู่แพเขา
หญ้าไหลน้ำมา
มาแต่จีนพุ้นแล้ว
ว่ามันอยู่นำแพ อยู่นำแพ พอไหลมานำน้ำ
หากเป็นตะกินก็นะ
เป็นผักนำติ
ผักกินได้
โอ้ เหลียสิแข็งแล้ว พอเหลียสิแข็งแล้ว
ฝั่งพุ้นปลาเน่าติ
อันนั้นฝั่ง อันนี้ตรงข้ามบ้านนางบ้านน้อยติ
เด้ บ้านน้อยเฮ บนถนนคนเดิน อันนี้ถนนคนย่าง บนจักรยานติ บนอันนั้น
บ้านน้อยวะเนี่ย บ้านน้อยแก่งคุดคูนะ
นี่แก่งคุดคู นี่แก่งคุดคูก็แม่นๆ
พวกแก่งคุดคู พวกพี่น้อง อันนี้ก็บ้านน้อยนะ มองถนนจักรยานเขานั่นนะ
แม่นบ่ ฝั่งบ้านเฮา
แม่น
ลืมเลยก็ข้ามมาฮีละวะ
ข้ามมาแล้วลืมเลย อันพุ้นแม่นหยังหั่นนะลุง
ร้านอาหารเด้ ร้านอาหารอยู่บ้านน้อย ใต้วัดนี่ก็วัดท่าคกบ่ วัดท่าแขกก็แถวนี้
ท่าแขกครับ ท่าแขกเด้
ใต้วัดหน่อยหนึ่ง
อันพุ้นจังสิแม่นเชียงคานติพุ้นนะ
แม่นแหละ บนหลัก
โอ้ มองพุ้นเชียงคาน แล้วก็ตรงข้ามซะนะคาม
ซะนะคามบ่เห็นบ้าน บ่เห็นแต่แพน้ำคลองเขา
แต่ว่าปากมีนี่ตรงข้ามบ้านน้อยแก่งคุดคูติ
แม่น
เป็นสันพี่น้อง
อันนี้บ่อนเขาเจ้าพักแรมมาปูหยังก่อนนั่น บ่อนเต็นท์ขาวๆ
ขี่ไปทางปากส้มเห็นอยู่ แต่จำชื่อมันบ่ได้ อันนี้ภูทอก อันนี้มันภูเขาควายติฮึ
ภูควายเงินซะวะ
ภูควายเงินนะเนาะ ภูควายเงิน ภูควายเงินนี่นะ ฝั่งไทย อันนั้นฝั่งไทยพี่น้อง เราอยู่ฝั่งลาว ปาด กุฏิเพิ่นก็ใหญ่จังเนาะ อันนี้วัด
ป้อมอยู่นั่น เจน
พุ้นนะพี่น้อง องค์ไปวัดใหญ่กว่านี้นะ ปะย่างเลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง ย่างไปก่อนเด้อลุงเด้อ ชมวิวก่อน บรรยากาศริมฝั่งโขงพี่น้อง
ตัวจริงก็รอกันอยู่ในอันนั้นนี่นะเนาะ
เนี่ย โอ้ อย่าเอาความจริงมาเว้าหลาย
เจ้าตลอด
เอาเงินเด้อ เอาเงินในกระเป๋ามาด้วยบ่ มาเว้าดีใช่ปะ โอ้ย
เจ้าเว้านะ คันเอาผู้นั้นมานำนะเนาะ
เอาให้ไตนะติ
เที่ยวสับไปเห็นเจ้าละนี่ เบิ่งตลอด
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ
ตัวจริงละหล่อกันอยู่
เนาะ ว่าหั่นน่ะ โอ้ พี่น้องบ้านปากมี้เว้าดีเก่ง
กลับมาใหม่ กลับมาใหม่